จ้า รัตนาคนสกลกับลูกสาวเอียดิดกับเอ็นลากะอักเซนจ้า ก็มาตามล่าหาเห็ดค่ะ มาหาลูกมาเก็บเห็ดจ้า ก็ได้อยู่บ่ละพ่อนได้หลาย ได้ซ้ำนี่อยู่ ก็ได้ซ้ำนี่ น่าก็สิพาลูกย่างเก็บเห็ดต่อจ้า ไอ้ล่ะถือกระถาง เอาลูดซิบดีๆ ไป ไปละ ครับ ไปถึงพุ่น ค่อยพัก ครับ เพิ่นกองกับไม้บ่ บาดต่อ อยู่ที่บ้านนุ่นที่ติดแผลแม่ซื้อไว้ให้หนู เก็บเห็ดตรงนี้ไง ลงไปตรงนี้ ไปสิพาเพิ่นไปบ้าน แดง ลูกก็ปิดกระเป๋าบ่ดี ปิดกระเป๋าดีๆ ก่อนจ้ะ เพิ่นบ่ปิดกระเป๋านะจ้ะพี่น้อง ถุงกระเป๋ากับเขาลูกจ้ะนี่ มอส ถุงกระเป๋าลูก ถุงกระเป๋ากับเขาลูก ลูกๆ จ้ะ ห่อมาให้เพิ่นกินนำ ใส่ชุดมาเก็บเห็ดเด้อจ้ะ เอลาลงนี่ลูก เก็บเห็ดนี่ ลงไปนี่ เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งขาลายก็บ่เห็น แห้ง แต่เห็ดมันปูล่ะจ้ะ หลายคัก เอ็นหลายสั่นพาน้องอยู่นี่ เดี๋ยวแม่สิลงไปเก็บตรงนั้น เดี๋ยวแม่ขึ้นมาหา โอเค เออ เดี๋ยวน้องกำลังอันนี้อยู่ เอาหนูเอาน้ำล้างแผลให้น้องจักคราว เดี๋ยวแม่ลงไปเก็บตรงนี้จักคราว โอเค เดี๋ยวเอียนดีเปิ้นสิรอจ้ะ เออ เอาขวดน้ำนี่ออก หนูสิพาน้องไปบ้านแดงก่อนแม่ติ หิ้วกระเป๋าอันนี้ไปนำกับข้าว เอาถือขวดน้ำไปนำไป พาน้องค่อยๆย่างไป ฮะ ฮะ โอเค
ซั่น เห็นคนคนเป็นได้เหรอ
บ่แม่นเสียงรถคุณพ่อบ่ไป หรือว่าสินั่งรอแม่อยู่นี่ก็แล้วแต่ เอ็นละ นั่งนำน้องก็ได้ลูก เดี๋ยวค่อยไป แม่สิลงไปเก็บแล้วแม่ก็ขึ้นมา โอเค เนี่ยนั่งเล่นอยู่นี่ โฮมๆ นั่งรอ เดี๋ยวแม่มา เอาก็ขี้ซะนุ่งอยู่ พาลูกย่างหาเห็ดจ้ะ เอ๊ะ เห็ดเผิ้งเห็ดละโงก มันก็ว่าน่าเกิดเนาะจ้ะ พื้นมันบ่ฝนตกเนาะจ้ะ ถ้าฝนตกเห็ดมันก็สิออกหลายอยู่พี่น้อง ก็ย่างซ่าๆนำจ้ะ เพราะว่าเพื่อลูกชายแล่นมา ใส่เส้น เพิ่นไปซอเบิ่งพ่อเพิ่นอยู่บ้าน เอา น้องจะเดินไปนู่นไปดูดิว่าพ่อมายังไง มึงอยากไปนี่ หนูอยากไปหนูก็ไป พื้นมันก็แห้งฝน ถ้าฝนตกมันก็คงสิมีอยู่ดิจ้ะ มันคงสิมีอยู่เห็ด ธรรมชาติ ธรรมชาติจ้ะ ลูกสาวเพิ่นก็มานำแม่ เพิ่นบ่ไปไสเลยจ้ะ แม่บอกว่าให้ไปหาคุณพ่อ มันยังบ่ไปจ้ะ สาวเอ็นดิบบ่ไปเด้อจ้ะ อยู่นำแม่ เออ อีหล่าก็เล่น เออ เล่น เล่นตรงนั้นก็ได้ เออ เออ นั่งเล่นอยู่หั่นก่อนก็ได้ ตอนนั้น โอ้ย เห็ดหลายแล้วจ้ะพี่น้อง เพิ่นก็บ่ไปไสเด้ ขวดน้ำใส่ปากมากับแม่ แม่บอกว่าให้ถ่า เพิ่นก็บ่ถ่าเด้อจ้ะ สิไปกับแม่ คือกันแล่น เดี๋ยวจ้ะ เดินไปทางนู้น บ่ไปไสดอกจ้ะ เพิ่นก็อยู่นำแม่จั่งซี้ล่ะ ถ้าว่าไปโรงเรียน ไคอยู่ไปโรงเรียน ปกติน่ะเห็ดละโงกเห็ดหยังขึ้นหลายเนาะลูก พากันเก็บว่าซั่น หิ้วกับลูกว่าซั่น ปีนี้เป็นหยังเห็ดละโงกเห็ดเผิ้งขาลาย คือบ่มีพี่น้อง มีแต่เห็ดมันปูจ้า เออ เล่นตรงนี้ก็ได้ เนี่ย เยดิดเนี่ย เล่นแถวนี้เหรอลูก เออ เล่นตรงนี้เหรอ เดี๋ยวแม่เอานี้กลับไว้ กลับตรงนี้ไว้ตรงนี้ก่อน ลูกสาวเพิ่นกะเดี๋ยวนะ อยู่หั่นรอเพิ่นว่า รอแม่ มาเก็บหม่องเก่ากะมีเห็ดอยู่จ้า มาเก็บหม่องเก่าก็เด้อ ล่างก็ให้มึง จ้ะ เห็ด ใส่ถุง ป่าเดิม ป่าที่เดิมรัตนาล่ะจ้ะ ป่าเก็บเห็ดหม่องเก่า ถ้ามันฝนตกจักสองมื้อหรือมื้อสองมื้อนี่ก็ โอ้ย เหลืองเต็มป่าล่ะจ้ะ เหลืองเต็ม อะไรลูก เออ อ๋อฮะ นี่คือเห็ด มันก็แอบอยู่หมู่สาว มาเก็บหม่องเก่านี่ล่ะจ้ะ เก็บหม่องเก่า พอได้อยู่พี่น้อง ถ้าฝนตกมา มันค่อยสิมีหลาย แห้ง หญ้าแห้ง เออ เห็นบ่จ้ะ มันแห้ง มันเลยบ่ค่อยออกหลาย โอ้ย ถ้าหญ้าเปียกฝนตกนี่ เก็บบ่ไหวดอกจ้ะ คนเดียว แล้วหน้าหิวว่าซั่น มันยังน้อยอยู่จ้ะ ปิดมันไว้ ป่าเห็ดคือเก่าหั่นล่ะ ป่าเก่า ป่าเดิม ป่าเก่าป่าเดิมเลยจ้ะ พอได้อยู่จ้า พู้นเสียงลูกๆ จ้ะ เสียงลูกๆ รัตนาจ้ะ
Mamma, du
ดอกใหญ่ๆ
Kom. Kolla, du trampade.
เออ เก็บมาสิลูก
Mamma.
ปิดไว้จ้า
Trampade på en.
โอ้ เอามาใส่ถุงเลยลูก มาใส่ถุงเลย ใส่โพดซะ เออ ลูกเพิ่นก็เล่นกันจ้ะ เล่นกัน แม่ก็เก็บเห็ด พอได้อยู่จ้ะ พอได้อยู่ พอได้กินอยู่จ้ะพี่น้อง เห็ดอีหยังบุพี่น้อง เห็ดอีหยังบุ
Oh dear.
เห็ด ไม่รู้เห็ดอะไรหรอ เห็ดตายเบื่อบ่จ้ะ เห็ดตายเบื่อนะจ๊ะ
เห็ด
ส่ำนี้ก็ละ พอกินอยู่ดอก ขอบคุณมากนะคะที่ดูจบคลิปนี้ ขอบคุณมากค่ะ ขอกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามรัตนากับลูกสาวยายดินด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย